มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์จัดการศึกษาในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก มีพื้นที่การศึกษา 4 พื้นที่ได้แก่ศาลายา บพิตรพิมุขจักรวรรดิวิทยาลัยเพาะช่าง และวิทยาเขตไกลไกลกังวล มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติให้ก้าวสู่สังคมการประกอบการ สร้างงานวิจัย สิ่งประดิษฐ์นวัตกรรม และงานสร้างสรรค์ที่มีคุณค่า สามารถตอบสนองต่อความต้องการของชุมชนและสังคม ส่วนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการพัฒนาคนสู่นวัตกรรมและเทคโนโลยีเชิงสร้างสรรค์ของภูมิภาคเอเชีย เป็นศูนย์รวมองค์ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในศาสตร์วิชาชีพที่ครบวงจร 3 กลุ่มความรู้คือ กลุ่มการบริหารจัดการ กลุ่มอุตสาหกรรมสร้างสรรค์เป็นกลุ่มวิชาชีพเฉพาะด้านประกอบด้วยหลักสูตรทางด้านนวัตกรรมและหลักสูตรด้านงานบริการอาทิสื่อโทรและแฟชั่น การออกแบบอุตสาหกรรม การถ่ายภาพ การพิมพ์ วิทยุโทรทัศน์ ผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาไทย การท่องเที่ยวและบริการ
โปรดติดตาม
และกลุ่มวิศวกรรมศาสตร์อาทิอากาศยานไฟฟ้า
ทอมแอนด์เจอรี่
โยธาช่างกลอุตสาหการ
ทางช่อง 5
สำรวจ วิศวกรรมเคมีอิเล็กทรอนิกส์
วันพุธพฤหัสบดี
และโทรคมนาคม
ที่ 10 ตุลาคมพ.ศ.
วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ครุศาสตร์อุตสาหกรรมเทค
2565